ใช้ไปใช้เป็นยังไงวะเล่นไปเล่นก็ได้
เขาเล่นหลักเสิร์ฟอาหารกันอยู่
วันนี้นึกว่าเน็ตใช้ไม่ได้ไอเราก็หงุดหงิดมากเลยเราอยากเล่นเน็ตเราก็แบบเอาหน่าไม่เป็นไรนะฟังเพลงไปเรื่อยเออ
ฟ้าไม่จ่ายตังค์ใช่ไหม
เฮ้ยไม่
ไม่ใช
ใช่ค่ะ
เฮ้ย่ เราก็รู้ว่าวันนี้ยังไม่พอ
ใช่ค่ะทีนี้ ตอนเย็นไอหลิมมันมาเล่นแล้วเล่นได้ ก็เอ้า
ไม่ได้โดนจ่ายมันอาจจะขัดข้องอะไรสักอย่าง
ยังไม่ได้จ่ายนี่
เฮ้ยวันนี้วันนี้วันนี้
มาโทษเรา
ไม่ได้จ่ายค่าโทรศัพท์
พกแอนไปแล้วปรากฏว่า
ฟ้าไม่ได้จ่ายค่าเน็ตแอนเสร็จ
จ่ายค่าเน็ตแต่จ่ายค่าโทรศัพท์ก็มึง
อินเทอร์เน็ตตัดไม่รู้เขาพูด
จำจำได้แค่นี้
ไม่ได้จ่ายเหรอ
ไปจ่ายตังค์เดี๋ยวนี้เลย
อ้าวจ่ายแล้วเล่นได้เลยปะ
สี่ชั่วโมง
เราไม่นัดใครเขาไว้เปล่าว่าจะเข้าบ้านเข้า
ใช่เขาพูดเลย
โอ้ก็จะเข้าก็ก็แบบเต็มที่เลยวันนี้ฉันจะเข้าบ้านไม่ได้เข้ามานานแล้ว
แต่วันนี้ก็ไม่ได้ออกจากบ้านเลยเนี่ย
ฟ้าให้นอนนอกบ้านใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อ
บ้านนั้นบ้านบ้านบ้านเราอ่ะบ้านเราอ่ะบ้านเรา
โอ้ยปาเล่น เออ
ฟ้าให้น้องนอนนอกบ้านเหรอ
เราก็แบบกะเข้าเต็มที่เน็ตเข้าเน็ตเข้าเน็ตเข้าไม่ได้เราเซ็งว่ะอะไรก็ไม่รู้
ฟ้าให้น้องนอนนอกบ้าน ตกลง
เขากำลังรอเขาจะไปขาย
ผมนั้นกลับแล้ว นี่ไงพวกอันนี้โทรก่อนแล้วจะได้กลับแล้ว
ตอนนี้คนคนที่ได้อ่ะขาด
ฮะ
ขาดซื้อไปอยู่
ซื้ออะไร
ซื้อแก
โอ้ใช่
แล้วเราจะไปซื้อคืนเรากำลังรออยู่
ฉัด ฉัดจำฉัดได้ไหมได้
เออได้
จำได้
ฉัดอะซื้อเขาอยู่เป็นเอาเขาไปใช้อยู่ใช่
ได้
ใช
ไหม่
แล้วพี่นัทก็เอาดิวตี้ไปดิ
เขาดีใจมากเลยค่าตัวแพงแต่เขาพอเขารู้ว่าเอาไปใช้เขาแบบฮะ
ถูกต้องเรากำลังรอ
ยังไง ได้จะรับจะรับไปแบบอะไรก็ได้
นิวไม่เป็นไรไม่ต้องรีบ
อะไรอ่ะ
เครื่องประจำ
ให้เขาเหรอแล้วน้องนิกอะได้ยัง
เรา ฮะ
น้องนิกได้ยัง
พี่พี่สองมองเป็นเลขอะไร พี่สาวดู
โอ้ เราเห็นเลขสองนำมาด้วยอะ
เห็นเห็นสองสี่เก้า
ไม่เขาให้มองตรงกลางอยู่ที่กลางจะจะเป็นเลขสี่เห็นไหม
เลขนั้นน่ะ
นิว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 บอกเขาทีว่านิวไม่อยากได้อย่างเงี้ยนิวไม่อยากได้คนเนี้ย
เออ ว้าย เราบอกว่าเฮ้ยเรามาได้ไงอ่ะ
เอาไว้ในรถแหละ
สอง
เบอร์ M ใส่ได้ไหม
ได้
ไปเปลี่ยนเลย
ใส่ไม่ใส่เป็นไรเก็บไว้เป็นที่ระลึก
เปลี่ยนเลยใส่เลยใส่เลย
อุ้ยนิ้วนิ้วต้องตกใจแน่เลย
นี่ หาเต็มที่
โอ้ยมีอันเล็กด้วยอ่ะ
อันเล็กอะไรเอา
ใส่เลยโปรโมทไปเลยใส่ไปเลย
ของตรงนี้เลย
ชอบอ่ะ
เออถอดเลย
ฮัลโหล
ฮะ
ตกลงนิกจะมาไหม
ไปไปไปอุดรปะคะ
ไปไป
เก็บก่อนไหม
บนหรืออุดรปะ
เก็บเก็บเก็บ เออ ของนิกเบอร์ S น่าจะได้
ไปอุดรไหมนะ
นิกว่าเอสเลยเหรอ
ไม่ไป S ได้เหรอมั้ง
ตัวเล็กมากเลย
ไม่ S ได้เหรอ
พี่เจอพี่เจอ
ไม่ไปด้วย
พี่จะยอมแพ้นะรู้ไหมว่าโดนนิก
ไม่ไปแล้ว เอาไม่ต้องไปไปไปให้
พี่สาวอย่างงี้ไม่ได้
เฮ้ย โอ้
โอ้ยรัด
นะ นิวเปลี่ยนได้นะ
ปิ้ว
S ได้นะ
โอ้โหอย่าเลย
เอ็กซ์ เอส นะ
นี่ไซส์อะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะหายใจไม่ออก
M
อ๋อได้
เฮ้ยมันติดไหล
เอส เอ็ม
ไหลกว้าง
เออไหลกว้างเหรอไม่กว้าง นะ
S S
ไหลแคบ
นี่
แต่มันฟีด
ฮะ
มันฟีด
ที่แม่แกไม่มีหนึ่งแล้ว
คน
มันจะรัดตรงนี้ใช่ไหม
คนมองว่าเป็นเลขสองเครียดเลยนะ
โอ้จริงแบบตอนแรกมองสอง
ไม่มันเป็นเลขสี่
สองเก้าตอนแรกไม่ได้มองสี่ไม่เห็นสี่เลย
อ๋อเอาเก้าออกใช่ไหมเอาเก้าออก
สองเก้า
เก้าเอาเก้าออก
เก้า มีบ้านนี้ด้วยเหรอวะ
ไม่มี
มีบ้านสองเก้าด้วยเหรอคะ
เอาแก้วออก
อ๋อเห็นเห็นที่พี่ถุงถุงผลไม้ใช่ไหม
ไม่ไม่เอาไม่เอาเราเราต้องการเอาเอาหัวออกไป
นี่บอกว่าเดี๋ยวนี้ไปเองเลย
ใช่ไหม ใช่ไหมเออใช่
เออใช่ไหมใช่ฮะฮะฮะอะไร
เฮ้ย อ่ะพรุ่งนี้มีอะไรกับอินสปายของเขาอะที่เขาไปเดินมา
เขาออกแต่วันที่ห้าพฤศจิกายน
เอาเหรอ
มันนอกนะเนี่ย
อายไหมเนี่ย
ก็ดูไปนาน
ไฟฟ้าเข้าบ้านหรือเปล่า
เหรอ
พี่อยู่เชียงใหม่พี่ยังรู้เลยนะหนู
เฮ้ย
เอา
พี่อยู่เชียงใหม่ว่าศิลปิน
เป็นไงล่ะ
อายเลยอะ
ไฟฟ้าไม่เข้า
ป้าเขายืนอยู่ข้างๆไหม
ที่บ้านขอโทษครับจุดเทียนดูโทรทัศน์ครับ
เห็นไหมล่ะไฟฟ้าไม่เข้า
แล้วใช่ไรวันนี้ทูตัด ไม่ยอม
น่าเกลียดมากบ้านเราอ่ะ ตัดเลยอินเทอร์เน็ต
ไม่ใช่แค่นั้นช่องทูตัดด้วยอินเทอร์เน็ตไม่ตัดเดี๋ยวทูตัดด้วย อะไร เราอุตส่าห์อยู่บ้านจะดูตัวเองซะหน่อย
พอแล้วเขาตัดเขาตัดทีตัดหมดเลย
บอกเขาหมด
บ้าน
นุกนิกเอาต่อต่อ
อะไร
แชร์หรอกเว้ย
เดี๋ยวคืนนี้ก็รู้ว่านุ้งนิ้งมาไหมอ่ะ
ตกลงนิกมาไหมเออเนอะเดี๋ยวเดี๋ยวเที่ยงคืนเราก็รู้แล้วเนอะ
เออหรอกเราให้เฝ้ารอ
ซื้อรถใหม่แล้วทำทะเบียนใหม่ดีกว่าไหม สี่เก้า
โอ้
เห็นหกสี่แล้วอยากได้สี่เก้าบ้างจังนะ
เอาไหมเอาไหม
ไม่เอานิวบอก เอาจะอยากได้
เอา
แต่จะเสียเท่าไหร่ดีกว่า
เอาสี่สี่
ของเขา
ของพี่มีเก้าสี่ เอาสามสี่
เอาสี่สี่นะ
ไม่เจอตั้งนานแน่